วันนี้มาเดิน จะมาซื้อไก่กับแซลมอน เดี๋ยวมาดูแซลมอนก่อนแซลมอนสดเขา ดอกไม้สวยมาก มาดูแซลมอนสดมีไหม อันนี้มันมีแต่แซลมอนแบบ นี่มันสดไหมเนี่ยสองร้อยกรัม กาดไม้ ตรงนี้มันเป็น แซลมอนรมควันอะทุกคน แซลมอนมันสวยไหม อ๋อสดอยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้ได้แซลมอนสด เดี๋ยวไปหาไก่ อกไก่ อันนี้คือช่อง ไก่ โอเค โอ้ย มันกลับกันนะ อืม มันมีแบบนี้อ่า มีเหรอ อันนี้ไก่เป็นตัว อ๋อจะเอาแต่อกไก่ อืม ดูตรงนี้มันก็ใหญ่มากเลยนะเก้าพันกว่า มันไม่มีชิ้นเล็กกว่านี้เลยอ่ะ ไปดูหาชิ้นเล็กๆก่อน หาแบบ อกไก่แค่ ชิ้นเล็กๆอะเอาชิ้นไม่ใหญ่ ไก่ก่อนนะ วันนี้ไม่ได้เอากระเป๋ามา ก็เลยได้ประมาณนี้ นะคะเดี๋ยวไปดูไก่ตรงนี้ อันนี้ไก่มันชิ้นใหญ่ไปอ่ะ อยากได้ชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวดูหาชิ้นเล็กก่อน
สำหรับวันนี้ช้อปปิ้งเท่านี้นะคะ
ดอกทิวลิปสีส้ม
อย่าลืมกดติดตามพี่น้อยด้วยนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สีชมพู